ข่าวผู้มาเยือนในรอบสัปดาห์ ในรอบสัปดาห์นี้มีผู้มาศึกษาดูงาน สอง คณะ คณะแรกในวันพุธที่ สิบสาม ธันวาคมในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทีมอาจารย์และนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี รวม ยี่สิบสี่ ท่านมาศึกษาดูงานเรื่องจุลินทรีย์และการสร้างจุลินทรีย์ เพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระและเพิ่มทักษะวิชาชีพในเชิงพาณิชย์แบบพึ่งตนเองอย่างครบวงจร ทางฝ่ายต้อนรับได้พาคณะไปศึกษาดูงานที่สวนไวพลัง ซึ่งมีคุณต๋อยอ้อมดินศรีนาครเป็นผู้ดูแล ในครั้งนี้คุณต๋อยได้บรรยายถึงหน้าที่จุลินทรีย์พร้อมสาธิตการสร้างจุลินทรีย์จากหน่อกล้วยมะเฟือง และนำมาใช้งานกับกสิกรรมได้ภายในหนึ่งสัปดาห์และพาชมการใช้จุลินทรีย์ทั้งสวนอย่างทั่วถึงเกือบ สี่สิบ ไร่ อย่างประหยัดทั้งเวลาและแรงงาน โดยอาศัยการลื่นไหลไปกับท่อน้ำในทุกเส้นทางโดยผ่านการออกแบบตามหลักวิทยาศาสตร์ พร้อมได้ชมผลผลิตจากการใช้จุลินทรีย์ที่ได้สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ไม้ผักไม้ผล มีผลผลิตให้ใช้ตลอดทั้งปี ส่วนคณะที่สองที่มาศึกษาดูงานในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ธันวาคมในเวลา สิบนาฬิกาโดยประมาณ นักศึกษาจากราชภัฏอุบลราชธานีชั้นปีที่สี่ จำนวน สอง คนจากคณะครุศาสตร์และคณะเศรษฐศาสตร์ ภาควิชาการศึกษาพิเศษได้มาศึกษาด้านโครงสร้างงานกสิกรรมของราชธานีอโศก โดยคุณดาวพรชาวหินฟ้าได้พาไปพบปฏิบัติกรคืออาจารย์อุดมศรีเชียงสา โดยพาเข้าชมสวนเพื่อฟ้าดินและสวนอุทยานโคกหนองนา ให้คำบรรยายเกี่ยวกับการปลูกพืชผักอายุสั้นตามฤดูกาล และการปลูกพืชที่ได้อาศัยให้ปุ๋ยและดูแลคุณภาพดินเช่นพืชตระกูลถั่วและหญ้าแฝก ทางด้านคณะทัศนศึกษาในรอบสัปดาห์นี้มี สอง คณะค่ะ วันอังคารที่ สิบสอง ธันวาคม โรงเรียนบ้านกระเดียน อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี มีนักเรียนชั้นอนุบาล สอง ถึง ป สาม รวมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่สิบเจ็ด คน วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ธันวาคม จากโรงเรียนบ้านนาดี อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานี ชั้นอนุบาล สอง ถึง ป สาม รวม หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ทั้งสองโรงเรียนต่างมีความรื่นรมเยี่ยมชมภูมิทัศน์และเรียนรู้ระบบนิเวศของน้ำตกภูเขาลำธารแมกไม้ ซึ่งได้สร้างเลียนแบบธรรมชาติตามดำริของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ผู้นำชาวอโศกในวัย เก้าสิบ ปี หมู่บ้านราชธานีอโศกยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเยือน หากท่านมาเป็นหมู่คณะกลุ่มองค์กร ขอความร่วมมือแจ้งให้ทีมงานรับทราบล่วงหน้าเพื่อที่จะได้จัดสรรสถานที่จอดรถ และให้การต้อนรับได้อย่างทั่วถึง ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ